รัฐบาลไทย
ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็ วันเสาร์ที่ 22 มิถุนายน 2567เนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลขรัฐบาลไทยของพ่อแต้มนะพี่น้องเด้อ ครับก็มี FC หลายคนหลายท่านคอมเมนต์มา หลักร้อยนะครับโดยเฉพาะหลักร้อยแม่นๆนะพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็สิเป็น หวยสัญจรนะพี่น้องเด้อพ่อแต้มสัญจรมา หน้า เสี้ยนหน้าดีนะครับ บ่ป่าเขาเพิ่น ครับกำลังงามกำลังขึ้นนะครับ เพิ่นรีสอร์ทเพิ่น เป็นตะยูตะยูพี่น้องรีสอร์ทเสี้ยนหน้าดีนั่นเจ้าของเพิ่น
อย่าว่ารีสอร์ทอย่าว่ารีสอร์ท
เอาหวัดดีหวัดดีหวัดดีเสี้ยนหน้าดีหวัดดี
อย่าว่ารีสอร์ท สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับหวัดดีครับหวัดดีครับ
สวัสดีครับพ่อแต้ม เอามื้อนี้มา
โอ้เบิ่งสาปลาพี่น้อง
เอามอง
พุ่นนะ
บรรยากาศ
มีบ่อปลาเลี้ยงปลาพร้อมพี่น้อง เอาพ่อแต้มพาไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ตัวเลขแนวทางนะครับ บ่าวแหลมเฮ็ดหยังพี่น้อง <laughs> เอาหวัดดีบ่าวแหลมหวัดดีหวัดดี มานำกันพี่น้อง มาพ้อกันโดยบังเอิญ
โดยไม่ได้นัดหมายบ่
<laughs> ครับ พี่น้องก่อนสิไปเบิ่งเฮาก็มาเบิ่งก่อนเนาะครับเนาะวันที่16มิถุนายน2567รัฐบาลไทยเฮาออก518 504ครับเลขล่างก็ออก31พี่น้อง เอาเลขหน้าครั้งที่1หน้าครั้งที่2ท้ายครั้งที่1ท้ายครั้งที่2แคปหน้าจอไว้พี่น้อง ครับพ่อแต้มมือเสเบิ่งนะครับงวดที่ผ่านมา นี่ครับเลขงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะพ่อแต้มให้ รัฐบาลไทยพ่อแต้มบนวิ่ง1กับ5เน้นที่1มาทั้ง1ทั้ง5นะพี่น้อง แต่ว่า1นี่มันไปล่าง5นี่ไปหลักร้อยคันวิ่งเอาก็ถือว่าเขาทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะ โดยเฉพาะหลักร้อยเด้อพี่น้องเด้อ5 6 7ก็มา5เนาะครับเนาะ ครับที่พี่น้อง FC คอมเมนต์มาหลักร้อยแม่นๆนะครับ สิได้บ่ครับ05ออก04เสียดไปแต้มหนึงเนาะพี่น้องเนาะ มาตามกันต่ออีก
บ่ต้องตะพุ่นหรอก
1กค2567นะครับ ชัดบ่พี่น้อง ชัดเจนเนาะตัวใหญ่ๆ ครับบนวิ่ง2กับ6พี่น้อง เน้นที่2สายวิ่งสายหลุดได้พี่น้องเนาะบ่ควรพลาดเลขพ่อแต้ม นะครับบ่หลุดอันเล็กเด็กวิ่ง จับคู่เลยพี่น้อง27 28 29นะครับ6ชุดคือเก่าพี่น้อง หลัก6 63 65 68นะครับ ครับพ่อแต้มเน้นให้ได้พี่น้องเด้อเน้นไปจาก2หางนะพี่น้องเนาะ ครับ เน้นให้27 29ได้พี่น้องเด้อ บาดนี้ส่วน หลักร้อยนะพี่น้อง ครับหลักร้อยงวดนี้มันได้2 3 4พี่น้อง ครับ ก็ FC ก็ลองจับใส่เบิ่งนะครับเด้อ227 327 427หรือว่ามัก29ก็จับใส่นะครับ งวดนี้มั่นใจคือเก่าพี่น้องเลขวิ่งเลขจับคู่พร้อมนะครับเนาะ แต่ว่า6นี่พ่อแต้มบ่มักดอกแต่ว่ามันก็ เน้นที่2นะครับ เอาผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้ม ขอเน้นย้ำเด้อพี่น้องเด้อมักชอบตัวใดก็อย่าลืมไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอเน้นย้ำสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะโดยเฉพาะหลักร้อยแม่นๆนะพี่น้อง ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม